สิงโตแก่กับหมาจิ้งจอก สิงโตแก่ตัวหนึ่ง ฟันและกรงเล็บของมันสึกหมด จนยากที่จะหากินได้ง่ายๆ เหมือนดังเช่นสมัยที่มันเป็นหนุ่ม มันจึงแสร้งทำเป็นป่วย และป่าวประกาศให้สัตว์ทั้งหลายในแถบนั้นรับรู้โดยทั่วกัน จากนั้นจึงล้มตัวลงในถ้ำนอนรอผู้มาเยือน หากมีตัวไหนเข้ามาแสดงความเห็นอกเห็นใจเมื่อไร มันก็จะจับกินทีละตัวทีละตัว เจ้าหมาจิ้งจอกก็มาเยี่ยมสิงโตกับเขาด้วย แต่มันระมัดระวังตัวเป็นอย่างยิ่ง โดยยืนห่างจากถ้ำในระยะปลอดภัย และถามไถ่ถึงสุขภาพของสิงโตอย่างสุภาพนอบน้อม สิงโตตอบว่ามันป่วยมากจริงๆ และขอให้หมาจิ้งจอกก้าวเข้ามาข้างในสักครู่ แต่เจ้าจิ้งจอกฉลาดพอที่จะอยู่แต่ข้างนอก พลางกล่าวขอบคุณสิงโตในความกรุณาที่เชื้อเชิญมันเข้าไป ข้าคงยินดีทำตามที่ท่านขอ มันกล่าวเสริม หากแต่ข้าสังเกตเห็นว่ามีรอยเท้ามากมายเดินเข้าไปในถ้ำ แต่ไม่มีรอยเท้าใดเดินกลับออกมาเลย ได้โปรดบอกข้าเถิด แขกที่มาเยี่ยมท่านหาทางกลับออกมาอีกครั้งได้อย่างไร นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า หายนะของผู้อื่นเปรียบเสมือนคำเตือนที่ควรรับฟัง พุทธภาษิต ทหาราจะมหันตาจะเยพาลา เยจะปัณฑิตา สัพเพ มัจจุวสัง ยันติ สัพเพ มัจจุปรายนา ทั้งเด็ก ทั้งผู้ใหญ่ ทั้งเขลา ทั้งฉลาด ล้วนไปสู่อำนาจแห่งความตาย ล้วนมีความตายเป็นเบื้องหน้า